สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านทุกหม่องบ่อนครับพบพ้อครับช่องครูโคกครับเป็นช่องของผู้เฒ่าดอกครับนั่งเว้าอยู่ บ้านอยู่ซอง แต่ว่าก็ออกแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ข่าวข่าวเกี่ยวกับ สาวลาวกับบ่าวไทยครับ มานำเสนอให้กับพี่กับน้องสำหรับหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยหนุ่มน้อยก็แล้วแต่ที่ต้องการ ไปมีสัมพันธภาพอันดีงามเกิดความรักความใคร่กับสาว ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงครับนะก็คือสปปลาว มันก็เป็นตะไปหาอยู่ดอกครับมีแต่ผู้งามๆเป็นตะไปมักอยู่ดอกแต่ว่าจะเผลอเข้าไป เลยแขวงอัตตปือตอนใต้ของลาวไปเด้ครับไปหันนั้นเป็นประเทศกัมพูชาหรือเขมรเด้ครับ แห่งกำลังรบล่าข่าวฟัน ในอุดมคติของสาวเขมรหรือคนเขมรบ่มีความดีกับคนไทยเด้ครับ เป็นประเทศแห่งการตบัดสัตว์เป็นประเทศแห่งจอมหลอกลอย อ่าบ่มีความเป็นไว้ใจบ่ได้ครับนะคันตั้นสมัยรัชสมัย ของพระบาทเอ่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับอ่าหลังจากปราบปราม ตั้งอาณาจักรขึ้นมากอบกู้เอกราชจากพม่าได้แล้วนะครับ ก็ได้ตีเมืองละแวกนี่แหละครับของเขมร จับพญาละแวก ปกครองเขมรอยู่ตอนนั้นนะครับ ตัดศีรษะเอาเลือด มาล้างพระบาทนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นประวัติศาสตร์สืบต่อกันมา ถ้ายามเขาแข็งแกร่ง นะมักสิอ่อนน้อม แต่เมื่อใดถ้าเจ้า วุ่นวายอ่อนแรงเมื่อใดข่อยเข้าตีเมื่อนั่นล่ะครับนั่นคือประวัติศาสตร์ เฮ็ดจังไดปัญหาหนุ่มไทยไปเอาเมียเขมร จักมือหนึ่งตอนเอากันไม่ไม่แต่งกันไม่ไม่มันก็รอดีอยู่ละแม่อ่ากำลังวังซ่าเวียกงานการสั่ง เท่ามาสิบ่ลอยปาดของกันเอาให้เป็ดกินพุ่นบ่ครับมันบ่ไหวเด้ครับ อันนั้นคืออุปละอุปนิสัยของสาวเขมรอย่าเลยอัตตปือไปเด้ครับอันตรายครับ <laughs> ดังนั้นก็ที่เขาไปเล่าก็เขาไปครับแต่ว่าให้ระมัดระวังช่วงนี้สถานการณ์โลกมันบ่ปกติครับ สถานการณ์ของเอเชียเขาบ่ปกติเด้อ ให้ระมัดระวังนะ บ่ฮู้ว่าประเทศใดเป็นมิตรแท้ศัตรูถาวรหรือเปล่านะไม่รู้นะพี่น้องติดตามข่าวพอที่ พินิจพิจารณาออกอยู่ เอาหันมาเบิ่งสาวลาวกับบ่าวไทยครับช่วงนี้บาดนี้ พี่น้องครับ ต้องการจะติดต่อสาวลาวถึงมาทำงานในไทยนับตั้งแต่วัยใส สิบแปด สิบเก้าปีสิบหก สิบเจ็ดปีก็มีครับนะ อยู่ในประเทศไทยที่ต้องการหาคู่ต้องการมีผัวคนไทยก็ยังมีครับแต่ว่าที่เป็นรักแท้จริงจัง ถาวรยั่งยืนส่ำใดไม่รับประกันนะนะ แต่ว่ามีเพจหนึ่งครับโพโลขึ้นมาทั้ง <laughs> หน้าจอของครูโคกครับ อ่าชื่อเพจหรือว่าโสดหาคู่นี่แหละครับ สาวลาวเอารูปสาวลาวอายุจังสิเป็นสาวลาวแท้บ่เป็นสาวลาวแท้ขอโทษขออภัย นี่แหละครับ ที่ครูโคกเอามาให้เบิ่งนี่บ่ได้ปิดหน้าปิดตาเพราะว่าเขาโชว์ทั้งเพจเขาบ่ได้ปิดหน้าปิดตาแล้วนะครับเขาจะต้องการหาคู่ว่าซั่น เขามาทำงานอยู่สอยู่ในไทย อายุยี่สิบเก้าปีสวยงามอร่างช่างซ้ำนี้นะครับ บ่มันสิตรงกับ อ่าตรงกับอิหยังก็ทัศนคติ อุดมการณ์ของอันพี่มานพอยู่บ่เพิ่นว่า หาให้แน่ว่าซั่นเอาอายุห้าสิบหกสิบเก้าดอกว่าซั่นบ่เอาครับนี่ยี่สิบเก้านี่ ซ้ำใดสู่ไหวบ่ล่ะพี่มานพ ส่วนพี่สุรัตน์ผมบ่ต้องห่วงนะครับ <laughs> พี่สุรัตน์ก็ต้องการอายุซ้ำนี้คือกันเขาไปจับจองมองหาหัวใจแต่ว่าอย่าลืมนะครับเป็นเพจที่ออกมาขนาดนี้เวลาติดต่อไปแล้วคนก็ไปเบิ่งเป็น สามหมื่น สี่หมื่น คนเนี่ยครับบ่ธรรมดาครับนะ ในเพจนี่ อาจจะหลายกว่านั้นละถึงมือนี้นะครับถึงที่มือครูโคกทำคลิปนี่ ดังนั้นกัน <laughs> พี่น้องครับหนุ่มใหญ่ฟังไทยเข้าไปในเพจหาคู่ทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่พร้อมนี่ มันบ่ต่ำกว่ามือละแสนเลยครับแสนคนนี่ครับนะดังนั้นก็ถ้าหากจีบสาวลาวก็อย่าเพิ่งมั่นใจว่ามีเฮาผู้เดียวเด้อเตือนกันไว้นะครับต้องทำใจให้ได้ต้องเป็นสุภาพบุรุษจากดินแดนสยามประเทศ สามารถเข้าไปติดต่อกับสาวลาวอย่าสิใจน้อยนะครับ ถ้าผู้ใดมันหัวคือคู่โคกเนี่ยมันออกซีบเปิดเปิดขึ้นไปแน่นี่ อย่าสิใจน้อยเด้ครับต้องเอาผมมาปลูกไว้อีกคือให้มันใจนักๆไว้แน่นะ <laughs> นะใจนักๆผู้นี้บ่ได้ผู้นี้บ่ใช่กับคนต่อไปก็อาจจะแม่นนะ สืบกันต่อๆไปก็แล้วกันพี่น้องที่บอกว่าเอาภาพนี้มาเนี่ยก็หมายถึงว่ามันมีอยู่ผู้สาวลาวในประเทศไทย หลายเพจครับนะหลายเพจหลายช่องทาง อยู่ทางโซเชียลมีเดียนี่แหละ ลองติดต่อเข้าไปเบิ่งพี่น้องที่เจอของดีครับ <laughs> ของดีคือผู้สาวดีๆสาวงามๆเลือกเอาตามสไตล์ของท่านนั่นแหละแล้วก็เขาก็ให้ช่องทางติดต่อง่ายๆติดต่อไปเลยครับทางโทรศัพท์นี่แหละ หลังจากติดต่อกันไปแล้วก็ ขอช่องทางติดต่อที่สามารถวิดีโอคอลหากันได้นะครับเบื้องหน้าเบื้องตา นะในขณะที่คุยกับเฮาก็หวานฉ่ำยิ้ม ยักคิ้วริ้วตาพอแล้วนะ ที่ว่ากับเฮาว่าจังไดล่ะโอ้ยนะแม่นสิบแปดปีก็เขาก็สิบอกเด้อต้องการคนสูงอายุคือพี่นี่ล่ะเพราะว่า มันจะมีความจริงใจ เออมันจะมีความจริงใจมันจะมีบ่หลอกบ่ลวงบ่อันตรายให้ความอบอุ่นหยังเพิ่นบ่ไปดอก บ่ทันดนครับ นะ ความ เดือดร้อนฟังกระเป๋าเงินของพี่น้องก็สิเด่นออกจากกระเป๋าปิ้งปังปิ้งปังล่ะพี่น้องเอ้ยบาทนี่ นะบัตรเครดิตอยู่ไสนะครับเสียงลูกเสียงเมียไปไสก็สิไปตามนั่นล่ะ <laughs> แต่ดอกพี่น้องผม มันเป็นแนวนั้น ก็แล้วแต่ครับพี่น้องผมให้ศึกษาอย่างละเอียดนะ บ่แม่นว่าสิมีคนแต่คนซัวๆนะครับ คนดีก็เยอะแยะครับ แต่ว่าที่ครูโคเคยเห็นคนลาวที่มาเอาผัวเป็นคนไทยแล้วก็เสียชีวิตในประเทศไทยพร้อมด้วยครับ สามสี่รายอยู่ในแถบแถวจังหวัด ยโสธรที่ครูโคกอยู่นี่แหละครับ ส่วนใหญ่แล้วนี่ เกิดจากการผิดหวังผิดพลาดจากการดำเนินชีวิตคิดว่าจะมาอยู่ เมืองศรีวิไล คิดว่าสิไปพ้อกับประสบการณ์ดีๆตามโซเชียลเขาลงตาม บ่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามแม้กระทั่งทางทีวีหรือโทรทัศน์ของประเทศไทยนำเสนอโน่นนั่นนี่ แต่งตัวหนุ่มหล่อๆหลายๆพบพ้อกับความเจริญอยากมาพบมาพ้อบัดหามีโอกาสเกิดบัดหามีโอกาสเด็กได้ผัวดี ผลสุดท้ายครับเมื่อแต่งแปลงกันไปแล้วต้องผิดหวังคนแล้วคนเล่ากลับไปประเทศก็บ่ได้เพราะว่าถือหนุ่มไทยเอาเปรียบเอารัด อันนี้ว่าความจริงเลยนะครับเอาเปรียบเอารัด นะ พยายามยัดเยียดความเป็นผัวให้แล้วบ่แล้วยัดเยียดความทุกข์ความยากบังคับให้เมียชาวลาวไปทำงาน เอาเงินมาให้เจ้าของใส่อยู่บ้านบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเสพแต่ยา ผลสุดท้าย กระโซะกระแสะกระเซอะกระเซิง ติดเหล้านำกันกับผัวติดยานำกันกับผัว สุดท้ายแล้วต้องมาถิ่มชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยโดยบ่ทันเห็นโดยบ่ได้มีโอกาสเห็นผืนแผ่นดินไทยเลย เผากับเผาอยู่ไทยครับ อาจจะส่งไปแต่กระดูกก็บ่รู้นะครับอันนี้เป็นญาติของข้าเจ้าก็แล้วแต่ข้าเจ้าที่เฮ็ดมีลูกมีเต้าพร้อมเลยครับยังกล้าถิ่มกันปานนั้นเพราะว่า สภาวะเศรษฐกิจบ่แม่นมันเป็นเมืองสวรรค์บ่เป็นคือท่านคิดนะครับ อยู่ในบ้านนอกของหน้าโอเคครับความเจริญเข้ามาถูกถึงทุกหม่องบอน แต่ละจังหวัดถ้าเฮาที่ขี่รถส่วนตัวขับรถส่วนตัวเข้าไปตัวจังหวัดต้องระมัดระวังรถมันหลายครับแม้แต่อยู่ตามแยกติดไฟแดงแต่ละเทื่อนี่สามเทื่อก็ยังบ่ได้ออกจากไฟแดงอยู่ครับเคลื่อนสามเทื่อนี่ กว่าไฟเขียวสิออกได้นี่ ไฟเขียวแล้วไฟเขียวเล่า นั่นคือต่างจังหวัดก็รถหลายความเจริญมากมิมากมาย อยู่กรุงเทพ มีห้างสรรพสินค้าชื่อดังอีสานทุกจังหวัดก็มีของตนเองคือกันครับบ่ว่าจะเป็น บ่อยากบอกออกซื้อนะครับร้านสะดวกซื้อสะดวกขายนั่น มีอยู่ทุกหม่อง สถานที่เที่ยวกลางคืนกินเดียวเอากินเที่ยวกินดื่ม ที่มันปลุกเราอารมณ์นะความทันสมัยเพลิดเพลิน มีทุกย่อมหยาครับอยู่ในประเทศไทยถนนหนทางสะดวกมาก เป็นความฝันของใครบางคนสาวบางคนเข้ามาแล้วก็อกหัก เงินที่กลับประเทศบ่มีแต่กลับมาเสียเนื้อเสียตัว กลับมาถือขายแรงงานกลับมาถือขายกามนะขายโตขายตนขายหน้า ธงน้อยที่แม่ให้มา ไร้คุณค่าที่กลับประเทศก็บ่ได้อันนี้มีหลายครับ ถ้าหากพ่อคนดีก็คือดีไป ถ้าพ่อพ่อคนดีคือลุงสั่งศรีท่อนราชนี่ หรือพ่อกับคนดีอย่างเช่นหัวหน้าปีชาของผม เอฟ ซี ประจำช่องนี่แหละครับ มันก็ดีไปถือว่าเป็นบุญวาสนาของสาวลาวครับอยู่กันมันอยู่กันฮอดกอดกันมัน ทำการทำงาน หาเลี้ยงกันไปมีลูกมีเต้าแล้วก็ ส่งเงินไปให้พ่อแม่ทั้งสปป.ลาวได้ใช้ได้สอย เป็นบุญเป็นคุณของประเทศไทยที่มีแรงงานเขามาซอยเหลือเป็นบุญเป็นคุณของพี่น้องสปป.ลาวที่ได้รับเงินอุดหนุนจากการนำพักนำแรงของพี่น้องประชาชนที่เขามาทำงานอยู่ในประเทศไทย ครูโคก ครูโคกเองนี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นลูกของผู้หญิงลาวที่มาผัวอยู่ไทยนี่ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าคนแล้วนะครับรุ่นแล้วรุ่นเล่า นะครับ รู้จักกับพ่อกับแม่เขาดีและก็เว้าดีให้ความเคารพดี นะ พ่อแม่เขาก็ได้นะอันนี้ก็คือความเป็นจริงสิ่งที่มันดีก็มีครับแต่ถ้าสิ่งมันไม่ดีล่ะครับมันหน่อยนักหน่อยหนาได้สิพ่อครับเข้ามาบ่อึดบ่อยาก สถานบันเทิงครับมองกินดื่มกินเที่ยวมองหนึ่ง เมื่อประมาณ ห้าปีขึ้นหลัง อยู่แถวๆตัวอำเภอใกล้บ้านครูโคก มีสถานบันเทิงเหล่านั้นล่ะครับมี สาวๆสปป.ลาวนี่อายุสิบแปด สิบเก้าปีเต็มยืดเลยครับ เขาบ่มีทางเลือกถือส่งขามแดนเข้ามาทางลับทางลับหมายถึงขามแม่น้ำโขงออกมาตอนกาตอนหกโมงแลงจังสิ มีพวกมิจฉาชีพสิเป็นสีกากีบ้างสีเขียวบ้าง หรือผู้มีอำนาจบางคนบ้างใส่อิทธิพลแถบแถวนั้นไปรับมาเทื่อละยี่สิบ สามสิบไร่ เอามาส่งร้านอาหารโน่นนั่นนี่ให้บริการผู้ชาย หาเงินได้แล้วหกโมงเช้า เอาไปเอาเอาไปส่งไปอยู่สปป.ลาวคือเก่ากลับไปกลับมาอยู่สั่นล่ะครับนี่คือวิธีการทำงานของหน่วยใต้ดิน ที่เป็นสีเทา นะครับ มากมายครับนะ มี ถึงหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยคนที่มีเมียแล้วก็ตาม ไปหลงมักหลงหักกับผู้สาวบริการเรานี่เอามาเป็นลูกเป็นเมีย นะเอามาเป็นเมีย เมียมันเป็นเมียน้อยนะครับต้องไปเช่าบ้านให้อยู่รับเลี้ยงดูให้ทำงานอยู่หม่องเก่า มันจะเป็นจีรังยั่งยืนยังไงเพราะยังไงเขาก็มองเราไม่ดีอยู่แล้วเพราะเป็นหญิงบริการ ทุกจังหวัดของประเทศไทย มีแบบนี้ครับ มีแบบนี้ ผู้หญิงสปปลาวมากมายบ่เถือสามถามท่านบุญเอ่อคำจันทร์บุญกลางเมืองด้วยครับนะอยู่แถวจักราชเราไปทางสุรินทร์ปั๊บก็เห็นปุ๊บล้วนแหละครับไปโคราชปั๊บเห็นปั๊บไปบุรีรัมย์เห็นปั๊บอยู่โคราชบืนบ่อยากอุดรขอนแก่นหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครโอ้ยมุกดาหารเต็มนะพี่น้องผมอุบลราชธานีนี่บ่มีหม่องขนาดจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญมหาสารคามร้อยเอ็ดเต็มเปี้ยครับแต่ว่าเห็นหยังก็บ่ได้เลยครับเขามาถูกต้องตามกฎหมายนะเขาถือพาสปอร์ตเวลาเขาไปในสถานบันเทิงสถานบันเทิงขออนุญาตทางรัฐถูกต้องตามกฎหมายเวลาเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจเขาก็อ้างว่าเขามาเที่ยวก็เขามาเที่ยวเนี่ยมันจะพอประเทศไทยมีสิทธิเสรีภาพในการท่องเที่ยวเนี่ยครับตอนกลางคืนเนี่ยเขาไปปิดตอนตีสองเจ้าหน้าที่ไปตรวจตอนหกทุ่มตีสองก็เห็นเขาอยู่เขาก็มาเที่ยวเขากำลังกินดื่มกับหมู่อยู่น่ะกับผู้บ่าวอยู่น่ะผู้ที่เขาไปเที่ยวมันก็ทำอะไรเขาไม่ได้ดีบ่ดีเจ้าที่ผู้ไปตรวจการนำจับนั่นนะนำตรวจคนนั่นไปเจอเขาผู้หลักผู้ใหญ่นางเอเตมีสาวเล่าวข้างละสองคนสามคนอยู่ในวงกอดวงแขนกล้าตรวจบ่ล่ะครับบันมันบ่กล้าตรวจนะมันเป็นเช่นนั้นครับเป็นอย่างครูโคคือรู้ก็ประสบการณ์ก็เคยเป็นหน่วยเฉพาะกิจเข้าไปเหมือนกันครับหน่วยเฉพาะกิจที่ป้องกันเกี่ยวกับพวกนักเรียนนักศึกษาที่เล็ดลอดออกจากอ้อมอกพ่อแม่แล้วก็ไปเที่ยวกลางคืนนะตามร้านคาราโอเกะร้านเกมนะเป็นหน่วยเฉพาะกิจนะครับซึ่งกระทรวงแต่งตั้งมาก็เข้าไปครับมันก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับอ่านี่คือว่าสู่กันฟังดังนั้นก็เตือนพี่น้องสปปลาวเฮาวาดฝันว่าเฮาสิเป็นคนห่างคนมีขี่รถทันสมัยหรูๆมีหน้ามีตาอยู่ในประเทศไทยอ่าเหยียบถนนสี่เลนแปดเลนนะเที่ยวห้างสรรพสินค้าแอร์เย็นซวยๆแต่งหน้าแต่งตานั่นคือส่วนหนึ่งที่น้อยนักจะมีนะครับนะและโอกาสที่จะไปเที่ยวแบบนั้นก็มีน้อยถ้าจะเข้ามาเที่ยวเข้ามาเลยครับประเทศไทยยินดีต้อนรับแต่ถ้าอยากจะเข้ามามีฐานะหาเงินหาทองเข้าไปอยากไปอยู่ในสภาพแบบนั้นพี่น้องกะคิดเบิ่งคักๆด้วยครับคิดดูดีๆมันสิคือครูโคกวาบ่เอาคลิปนี้ก็เตือนกันทั้งไทยและลาวครับความตั้งใจอยู่ที่ไหนความใฝ่ฝันแห่งความสำเร็จและความดีงามจะนำมาสู่ความสำเร็จที่ดีเยี่ยมเหมือนกันนะขอให้ไปถึงฝันที่พี่น้องฝันไว้ทุกคู่คนบ่ว่าที่เป็นสาวลาวถึงมาทำงานอยู่ไทยหรือหนุ่มไทยสูงวัยหรือบ่สูงวัยที่ต้องการจะมีเมียสาวลาวก็ให้มีสติครับฮักกันต้องฮักอีหลีอย่าสิตั๋วหลอกต้ม อืมทำให้ ชอกช้ำระกำใจเกิดเป็นแผลในหัวใจแล้วก็เฮ็ดให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงนำอย่าได้กระทำครับเป็นสิ่งที่บ่ดีมิตรภาพไทยลาวอย่างแน่นแฟ้นเหมือนเดิม เข้าไปได้คือเก่าครับพี่น้องผมในช่วงนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ